สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาขี่รถเลาะดูสวนของชาวบ้าน ระหว่าง เดินทางกลับบ้านครับ ก็สองฟากทางก็มีสวนยาง ฝั่งนี้ก็มีปาล์ม ครับปลูกหลายอย่างครับ เดี๋ยวจะพาขี่รถ ดูทุ่งนา ที่บรรยากาศดียามเย็นวันนี้ สวยงามมาก ท้องฟ้าก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน จุดนี้เขาก็กำลังปลูกมะละกอนะครับ ก็มีกระท้อน มีมะละกอ เพิ่งปลูกน่าจะปลูกได้ประมาณ หนึ่งอาทิตย์ได้ครับ ฝั่งนี้เขาก็ปลูก มะพร้าว มีกระท้อนมีพริก ก็มีทุเรียน ที่ชาวบ้านปลูกไว้สวนผสม ฝั่งนี้ก็ยังมีปาล์มอยู่นะครับ ระหว่างทางที่เดินทางกลับบ้าน ผมก็ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดู ตอนนี้ก็มีสวนทุเรียน มีมะละกอโตแล้วนะครับ มะละกอก็โตแล้ว ฝั่งนี้มีข้าวนาปังของชาวบ้าน ที่ปลูกไว้ กำลังเอาน้ำเข้านาเลยครับบรรยากาศดีมากครับ ทุ่งนาเขียวงามเลยบรรยากาศดีครับยามเย็น ทางนี้ก็มะละกอก็โตแล้ว มีกล้วยด้วย เดี๋ยวขี่รถไปเรื่อยๆระหว่างเดินทางกลับบ้าน มันจะชมบรรยากาศไปเรื่อยๆตอนนี้ทุ่งนานะครับ ทุ่งนาเขียว กำลังเปิดน้ำเข้านา อันนี้ก็สวนปาล์ม โตแล้ว ตรงนี้ก็เป็นมัน ทำหลายอย่างครับแถวบ้านผม ทำทุกอย่างเลยครับตรงไหนต่ำเขาก็ทำนาปังตรงไหนสูงเขาก็ปลูกทุเรียนปลูกมัน ตรงนี้ก็เป็นคลองนะครับริมทาง เป็นทุ่งนา บรรยากาศสวยมากครับ แถวนี้มีแต่ทุ่งนาหมดเลยนะครับ มีแต่ทุ่งนาหมดเลยบรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศก็สวยเลยทุ่งนาหน้าแล้ง ตามจริงถ้าไม่ทำนานจะแห้งแล้งมากไม่มีน้ำ ตัวนี้ก็เป็นป่าปาล์มครับ สวย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเป็นคลิปสั้นๆที่ขี่รถชมบรรยากาศ ยามเย็น สวยๆนะครับทุ่งนา นะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ